ครับวันนี้มา หาปูนะครับผมคิดถึงครับผมวันนี้นะฮะ
ครับ
น้ำคือเก่าค่ะเอฟซี
ครับ
น้ำคือเก่าค่ะ
โอ้จังหวะงวดได้ว่าสิมังเอาคักไปไล่ต่างตัวที่ตัวแขน
เออ
งวดได้บ่นะฝัดโอ้ยจะอีหยัง
ธรรมดากับปูกับมีเขามีรถเนาะ
มีเข้ามีเข้ามีหลุดครับผม
ครับแต่จังหวะคันถามผมนี่ผมใหญ่ถือเหมือนเบิดทุกคนบ่เลยนี่
ใช่อยู่ครับปู
อืม
บ่บ่ให้ถือแต่ละเสาหัวมันซื้อบ่เป็น
ซื้อว่าเป็น
ครับให้ได้ถือบ่ทุกคนบ่ต่อไปครับในใจเป็นลักษณะนั้น
ใช่ครับ อืม
บ่อยากให้พลาดจ้าเม็ดหลับตาว่าหันเป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนจักสิว่าทรงใด
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นจังซั่น
มีผู้ตามอยู่คือเก่าล่ะค่ะผู้อันผู้เพิ่นเอาไปซื้อกับเขาวไร่วันจังซี่ก็มีผู้
ครับผม ครับ
เพิ่นซื้อก่อนเนาะค่ะผู้ไป
ครับเสียสิฮอดมือสิมาที่ออกมองมองนี่ก็เป็นไปได้เบิดคือว่าแล้วนะครับ
หลายหมอง ค่ะ เออออกมองนั่นมองนี่
ครับ
ครับ
ตามเหมือนเดิมนะคะ
ครับก็ลองฟังเบิ่งกันมากก็จังเอาไปลองหันบ่มากกับฟาดอยู่เข้าไปผมว่านั่นล่ะ
ค่ะ
ครับแต่สิให้หลายตัวว่าที่แม่ผมไปบ่เป็นเด้
อ่า
คันสิให้หลายตัวแม่เราเฮ็ดเว้าความหน้านี่กำลังเรียนเว้าลมแห้ง
อืม
<laughs> เอาติดหูยาวๆติดหางพร้อม
ครับ
ได้ตัวก็ซื้อบ่ไหวคือว่าแล้วเนาะปู
ครับแม่นเป็นลักษณะนั้น คันมันตัวผมเองซื้อได้ผมก็บ่อยากซื้อได้หลายตัวน้อยๆแข็งๆแล้วเนาะ
แม่นอยู่ครับปู
ครับผมมันสิเข้าที่นี่ก็เข้าดอกคือว่านั่นติคัน
อืม
อืม
มันสิบ่เข้าเฮ็ดจังได๋ก็แล่นไกลคือว่านั่นล่ะ
อืม
ครับเป็นจังซั่นของหมู่นี่
อืม
ถ้าฟังเบิ่งเอาคันมักก็จังนั่นคันบ่มักก็แล้วไปซะแล้วนะครับพอเป็นแนวทางก็ซื้อ
ครับ
หันแจมันแม่นก็สิแม่นดอกคือว่านั่นล่ะ
ครับผม
ครับผม
รอบนี้เป็นของย่าโปงพายหรือว่าของปู่ครับ
บ่ครับผมฝันเลยเนี่ย
ไอ้ของปู่เองเลยเหรอครับใน
แม่นครับ
อ้าวฝัน
รอบนี้เนี่ย
ฝันเลย
นี่แหละ
โอ้
เขาบอกอันให้
โดนโดนฝัน
ในบ้านเขาเจ้าตายนะฝันแล้วฝันว่าไปเล่นไฮโล
เออ
เล่นไฮโลงานหินดีเขาเจ้านะครับ
ครับ
ปัดไปเป็นต้นไฮโลมา
อืม
มันออกสิบเอ็ดเองมา
อืม
ออกสิบเอ็ดแต่ว่าบางไฮโลเปิดขึ้นน่ะ ห้าสี่สองไงวะ
ห้าสี่สอง
แม่นครับสิบเอ็ดไฮโลว่าจะบ่ต่ำบ่สูงเลยเพิ่นว่า
อื ม
เป็นลักษณะนั้น
ไปไปบ้านคนฝันบ่คะนี่
สิบเอ็ดไฮโล
ครับฝันฝันมาตามความเป็นจริงก็มีเขาจะกระไตอยู่ในบ้านนะครับเขาจะเผาอ่าเขาจะเผาไปเมื่อวาน
ไปอีหลี เอา
ครับ
บ้านหลังนั้นล่ะ
ครับก็บ้านหลังนั้นฝันว่าเป็นตัวที่โรยบ้านหลังนั้นแล้วว่าต่อไป
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะปู่
ห้าสี่สองเลย
ว่าจากเด้อครับป่านนี้เรื่องถามเขาเจ้าครับ
บ่ อายุกับว่าจัก
บ่ครับบ่อยู่มาจากตะเฒ่าเลยเนี่ยผู้เฒ่าป่วยเขาเจ้าป่วยตายครับ
อื ม โหแต่ว่าหาสี่สองนี่คือไปสั่น
ก็ไปนั่งแท่งไฮโลสิเนี่ยครับ
ในความฝันนะ
ในฝัน
ครับ
คะเด้อ
นะฮะ
ในฝัน
บ่ได้แจ้งอีดีเด้อฝัน
บ่ได้แท่งอีครับในฝัน พระเจ้าท่านย่างแบบย่างไปนี่ก็ฝันคือไปจุดธูปที่เรียบร้อยปั๊บก็ออกมากับมาแว่เบิ่งไฮโลสิ
อืม
ครับในฝันนะครับ
ตาครับใน
อืม
เด้อ
ฝันในฝันนี่ครับในฝันดิเน้นขึ้นในฝัน
อืม
ครับ
อืม
เห็นเขาเจ้าสั้นละขึ้นมาโอ้คือมักสิบเอ็ดไฮโลซะเนาะสันดอกโดดโต๊ดหาสี่สองไปอย่างละขั้นละร้อยเองมาแล้วใส่สิบเอ็ดไฮโลอีกร้อยหนึ่ง
อืม
เป็นสี่ร้อยแล้วมันเอาไปเสร็จนะ
อืม
บัตรออกมาจังปันห้วยจังปันเหยียบ
ตรงเลย
โว้ยเปิดปั๊บห้าสี่สองเลยแล้วเนาะ
โว
อื้ ม
ได้ทั้งเบิดทั้งมวลหัน ในฝันยังยังไรเลขถือเสียได้เลยในฝันก็ได้
เขียนเบอร์โทร
อ่า
ร้อยหนึ่งไม่ใช่ได้หาร้อยคันโต๊ดขั้นสันครับ
ครับ
เสียเฮโร่ดิเจ็ดต่อเข้าใจในฝันก็ได้ รวมแล้วเบสเซ็ตได้เงินสองพันสอง
อืม อืม
ฮะได้สองพันสอง
ในฝัน แม่นครับเพราะมันถือเบิดเด้
เอา กะระวังเด้อบาทนี่สองสองพันสองนี่สองสองศูนย์บ่ปู
ห้าสี่สอง ครับ คือได้
สองพันสองสองศูนย์นำเนี่ย
เข้าใจเมื่อมาน่ะ สองพันสองแล้วเพราะว่าโต๊ด
อืม
สี่สองห้าสองแล้วก็สี่ห้าไหมในฝัน
อ
ครั
ื
อืม
บแล้วก็โต๊ดสิบเอ็ดให้โลไปอีกใบหนึ่งดิ
ม
ครับ
ครับ
อืม
เข้าใจว่าโอ้ดีใจว่าสันในฝันนี่มา
อืมฝัน
ดีใจจนตื่น ดีใจข้างหลายว่าเคยบ่เคยเห็นให้โลจะเกียนเนาะ
โอ
สร้างเหรียญในฝัน้เสียเลยไหม โอ้สนุก แปลกดีแปลกดีแต่
แนวนี้สิ บ่ได้ บนปูขึ้นบนบ่คือได้คักได้แน่เด้อพี่น้อง
คักว่าถ้าครับตอนฝันทำมาฝันคักว่าคักเติบอยู่ดีดีใจ
เปิด
อืม
จนจนหูเมีย
อืมเปิดมาเปิดเปิดกล่องออกมานี่ อันนี้เลยนะครับผมห้าสี่สองเลยนะครับ
เลี้ยงกันลาบซับ แม่นครับเขาแถวก็เรียกแต่ไปหาสี่สอง
อืม
โอ้
เนี่ยมันแนวอันผู้เปิดกับมันผลคนผู้แท่งแล้วผู้เปิดอีกผู้หนึ่งเขาจึงบีบฟ้าที่เขาว่านจะขาดเครื่องมันเลยบีบรุ่นข้างไร
อ่า ครับโอ
ออก้มาแต่ว่าคือเตรียมตีนดีคนยากากซาก
เต็มเลยเหรอครับปู่
ยากากซากครับในฝันดีใจแห้งเลยใช่ไหม
โอ้
ดีใจจนเมียตื่นไงวะ
อ่า
เออแปลกดีเว้ยคิดก็บ่ได้คิดอย่างนั้นนั่นคิดบ่ได้คิดอย่างนั้นเขาเจ้าได้แต่หันฝัน
ครับ
เอาไปต้นให้โลเซ่
โอ้
โอ้แปลกดีแปลกดี
แต่ย่ายังไม่มาบอกใช่ไหมครับ
เป็นแต่เงิน บ่ครับ มาแต่
ปู่ก็ยัง
ครับปูแล้วกับพระอามามีแต่เรียกฝันเนี่ย
อืม โอ
เป็นทั้ง้สัน
มีเลขชอบไหมครับวันนี้งวดนี้
คำถามว่าเลขมากบ่ครับมักแต่สิบหก
มักสิบหก
มาสิบหก
ครับเป็นทั้งสัน เลข
อืม
เลขมากมักสิบหก
ชอบสิบหกสิบหก
ลงเลยครับ
เป็นสิบเก้าได้บ่ละปูบัดนี้
กาบ่เนี่ยครับของมูนี่มันตีลังกา
งานมาตัวเก่าเนาะ
ครับ
ร่องไปเนาะปูเนาะ
ครับล่องไว้
มากตัวนี้สิบหกนี่
ครับอันนี้คือ
อืม
ครับสามตัวนี่เด้อปู
เลขมัก อันนี้เลขฝันครับฝันไว้ต้นฮิโร่นี่
หาที่สองเลยเนาะ
แม่นครับ
อืม
รุ่นแล้วก็รุ่นในแง่มเห็นบักหามาเฮ้ยเฮ้ยถ้าเปิดไปเห็นบักซี่เขารุ่นเทือโตเลยนะ
อ่าอ่า
ครับหืมสองมาเปิดไปบักสองกินจักใจโอ้ย
โอ้
ตบมือตบตีนดีใจว่าสันไงวะ เป็นครั้งแรกที่ฝันลักษณะนี้ครับแปลกดีดิ
ครับ
อืม
ถามว่าเขาเป็นจริงเลยว่าเหือ เขาจริงก็ว่าเล่น
ห้าสี่สอง
ครับสิบเอ็ดไฮโลวันนี้ เสียความเลย
โอ้สิบเอ็ดก็อย่าลืมนะปู่เนาะ
สิบเอ็ดให้โลสิบเอ็ดนี่คือหนึ่งหนึ่งเลขตอง
ครับ ครับ
บ่ทันได้ออกจากเทียเลยเนาะหนึ่ง
ครับก็แปลกดี
โดนแล้วเนาะออกชุดหนึ่งเนาะอันหนึ่งหนึ่งเนาะโดนแล้วเนาะ
อืม ครับ
ออกรอบเดียวปีนี้
อืมปีนี้ออกไปรอบหนึ่ง
ครับ ก็แปลกดีบ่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 เคยฝันจากลักษณะเนี่ย
อืม
อืม
ครับฝันแปลกดี ในฝันก็ดีใจว่าตื่นมาดีใจว่าสร้างฝึกแต่สันว่าใจให้กับถามว่า
ตาม
คือว่ามันกับสีสีก็คือเดี๋ยวบ่เคยฝันแปลกๆมาครับ
ครับ
เดี๋ยวทั้งสั้น